สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับ อยู่กับผมบ่าวซิดอีสานบ้านกุดบากครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับ หลังจากที่บ่าวซิดบ่ได้ขึ้นมาสองมื้อครับ เนื่องจากว่าติดภารกิจอีหลีครับ มื้อนี้ก็ได้โอกาสขึ้นมาก็เลยมาเบิ่งว่าสิมีเห็ดหยังออกให้เฮาแหน่ครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ หลังจากห่างหายไปสองมื้อครับ ฝนก็เริ่มตกให้เฮาแล้วครับ มาเบิ่งผลผลิตตามมาสิมีเห็ดหยังออกมาให้แหน่ครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ เจอแล้วครับท่าน นี่ครับพี่น้อง นี่ก็ได้เช้านี่ นี่ครับ เช้านี่ก็ได้แล้ว ดอกแรกแหกหมานครับ ดอกแรกแหกหมานเช้านี่ เป็นเห็ดไข่ คือแล้วเช้านี้นะ ลุ้นไปเบิ่งต่อบาดนี้ อ้าว เห็ดก่อแดงครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ มื้อนี้เป็นเห็ดก่อแดงออกครับ จักสิเป็นคือบ่คือ ว่าหยุดไปสองมื้อครับ บ่ได้ขึ้นมา ติดภารกิจครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ อันนี้เป็นเห็ดไข่บัดนี้ โอ้ย ฝนตก ฝนตกใส่ครับ มื้อนี้ก็ได้ ฝนตกใส่พี่น้อง หลังจากเฮาจ่มหาฝนมาหลายมื้อแล้ว บัดนี้ฝนตกให้ ฝนตกนำเข้าได้บัดนี้ จี้เข้าครับ เห็ดก็เริ่มออกแล้วครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันกับบ่าวซิดครับมื้อนี้ อันนี้เห็ดก่อ เห็ดก่อครับ อันนี้ก็ได้ โอ้ มื้อนี้เห็นเห็ดก่อออก แต่คือบ่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ มาเป็นกำลังใจให้บ่าวซิดผู้นี้นำนะครับ อันนี้เป็นเห็ดขาวครับ นี่ครับ เห็ดขาว นี่ก็เป็นเห็ดนาแลครับ นี่ครับ เห็ดนาแลครับพี่น้อง กำลังออกซ้ำมื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ สองดอก โอ้ย สิออกให้หลายก็บ่เนาะ เห็ดมื้อนี้ก็ได้ โอ้ เดี๋ยวก่อน สองดอกอีหลีครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดนาแล นี่ครับ โอ้ ดอกเดียวบ่เฮ้ย โอ้ หลายดอกเดียวครับ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง อันนี้บ้านผมเอิ้นเห็ดกาบยางเด้อครับพี่น้อง นี่เห็ดกาบยางครับ บ้านพี่บ้านน้องเอิ้นเห็ดหยังครับ เอิ้นคือกันอยู่บ่ครับนี่ บางหม่องก็เอิ้นเห็ดหนังปลาดุก นี่ครับ เริ่มออกแล้ว เริ่มเห็นแล้วครับ ผลผลิตจากฝนตกมาก็ให้เฮาเห็นแล้วครับ นะ ใส่กระยางก่อนมื้อนี้ นี่อีกครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดกาบยางครับ อันนี้ นี่ครับ นี่ เริ่มออกให้เห็นแล้วครับ โอ้ย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ดูครับ หมู่นี่ครับ นี่ครับ หมู่เดียว นี่ครับ หลังจากที่บ่าวสิทธิ์ห่างหายไปสองมื้อ ต้องขอโทษพี่น้องทุกผู้ทุกคนนำเด้อครับ เพราะว่าบ่าวสิทธิ์ติดภารกิจสำคัญอีหลีครับ ถิ่มปะบ่ได้ครับ ก็เลยต้องหยุดถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ มื้อนี้บ่าวสิทธิ์ขึ้นมามื้อแรกครับ คิดว่าสิบ่มีหยังออกครับ นี่ครับ ผลผลิตจากหลังฝนตกมาครับ เป็นเห็ดนี่ครับ เก็บแล้วครับบาดนี้ เก็บแล้วครับบาดนี้ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดดินนำกันครับ มื้อนี้ก็ได้ เริ่มเห็นแล้วครับ นี่ครับ เห็ดชนิดนี้หันรสชาติหวานครับ แกงแซ่บ รสชาติหวานแซ่บอร่อย สูส่ำกันกับเห็ดก่อแดงครับ เห็ดนี่ก็ได้ แต่สิยากอยู่ตรงที่ว่าเฮาล้างยากเท่านั้นแหละครับพี่น้อง นะครับ ออกน้อยออกหลาย มื้อนี้ก็ได้เก็บแล้วครับ ขึ้นมาก็ได้ นี่อีกดอกหนึ่งครับ เจอแล้วเห็ดไข่บาดนี่ โอ้ มาอีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดไข่นี่ครับ เห็ดไข่ ดอกพอดีงามครับ มื้อนี้ก็ได้ คือแล้ว คือแล้ว นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ บ่ได้มาสองมื้อครับ เบิ่งดูเพิ่นกินจนสิหมดแล้วครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ ดอกน้อย ดอกนี้ก็ได้ นี่อีกสองดอกครับ เห็ดไข่ เช้านี้มาเห็นเห็ดไข่อีกแล้ว ฝนตกให้ก็เริ่มออกมาแล้วบาดนี้ โอ้ นี่ครับ สองดอก มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ หลังจากบ่ได้มาสองมื้อ โอ้ นี่ก็เห็ดคือกันเนาะ อันนี้เห็ดเหลือง เห็ดนี่รสชาติพอกินอยู่ ถ้าเห็ดออกหลายก็สิบ่เก็บดอกครับพี่น้อง มื้อนี้หันเห็ดบ่ค่อยมีปานใดครับ เก็บคือเก่า ถือว่าเป็นเห็ดครับ เห็ดชนิดนี้ถ้าท้องสีขาวนี่สิพอกินอยู่ พอกินพออยู่ ถ้าเป็นท้องสีเดียวกันกับหน้าดอกนี่หันสิบ่เป็นตาเก็บครับ นี่ครับ ออกหลายเห็ดนี่ก็ได้ นี่ครับ เห็ดหน้างัวอันนี้ก็ได้พี่น้อง โอ้ มันถืกฝนแล้วเฮ้ย ได้อยู่บ่เนาะ บรรยากาศหลังจากเก็บเห็ดไข่มาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ฮ้องหาฝนบัด ฮ้องหาฝน ฝนมาแล้วครับ นี่ครับ ผลผลิตตามมาก็เป็นแบบนี้ครับ น้ำในห้วยก็เพิ่มขึ้น นี่คือเห็ด โอ้ เห็ดตีนต่ำครับ นี่เห็ดหน้างัวครับ โอ้ย ผลผลิตจากฝนตกใส่ครับ ออกอยู่ โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี่คือบานเต็มพิกัดแท้บานนี่ โอ้ นี่ครับ โอ้ย เนาะ นี่ก็คือกัน ดอกน้อย นี่อีกสองดอก เอาได้อยู่บ่นี่ ถืกฝนแล้ว โอ้ เนาะ นี่ฮะ เป็นเห็ดนาแลนาหมองนี่ นี่ก็แม่นครับ นี่ก็แม่น นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ออกอยู่ซอกหินอันนี้ก็ได้ ไข่ดอกหนึ่ง พอดีงาม นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง จักสิเอาได้บ่ โอ้ บ่ได้ดอกนี้ก็ได้ ฝนตกใส่ อีกดอกหนึ่ง พอดีงามเลยดอกนี้ก็ได้ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ สิเอาได้อยู่บ่ดอกนี้ก็ได้ โอ้ เนาะ ได้อยู่ ไข่ โอ้ นี่อีกดอกหนึ่ง ไข่ อันนี้เป็นเห็ดข่านี่ โอ้ เห็ดข่าก็ออกแล้วเนาะนี่ นี่ครับ โอ้ หลายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่นครับ ออกหลายอยู่เห็ดข่าก็ได้นี่ครับ โอ้ย บ่าวสิทธิ์บ่เห็นเฮ้ย บ่าวสิทธิ์เหยียบ โอ้ นี่ครับ ใส่กระยังก่อนมื้อนี้ นี่ครับ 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 เห็ดข่า นี่ก็แม่น นี่ครับ นี่ก็แม่นครับ โอ้ย เห็ดจะหาออก นี่ครับ นี่อีก เห็ดหยังวะ โอ้ย เห็ดปวก เห็ดปวก อ้าว คือจิ้มบ่ได้วะ ออกในฮากไม้ นี่ครับ เห็ดปวก โอ้ นี่เป็นเห็ดข่าอีกแล้วครับ เห็ดข่า เห็นก็เก็บ ได้มาสองดอก เห็ดปวกสองดอก อ้าว โอ้ เห็ดปวก นี่ครับ อ้าว นี่ก็เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นอีกแล้วครับ เป็นเห็ดข่าบาดนี้ครับ นี่เห็ดอีกหมู่นึง เห็ดข่า นี่ครับ นี่ครับ นี่อีกสองดอก โอ้ เห็ดข่า เห็ดข่าอีกสองดอก โอ้ นี่อีกครับ สามดอก ดอกพอดีงามๆ เลย สามดอก อ้าว สามดอกพอดีงามๆ เลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่อีกครับ โอ้ย สามดอก เห็ดข่า สามดอก นี่ครับ ล่า นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง อ้าว เห็ดปวก อ้าว โอ้ ดอกเดียวเนาะนี่ นี่ครับ เห็ดซี่อันนี้ครับ นี่ครับ เห็ดซี่ออกอยู่พี่น้อง <laughs> ผลผลิตจากฝนตกมาครับ เห็ดซี่ออกครับ นี่อีกดอกหนึ่ง อันนี้บ่าวสิทธิ์บ่เอาเด้ครับ เพราะว่าบ่าวสิทธิ์บ่เคยกิน บ้านพี่น้องกินอยู่บ่ครับ เห็ดแบบ <laughs> นี่ครับ สองดอกนะ เก็บเล่นซื่อๆ ครับ คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้บ่าวสิทธิ์ก็มาไกลพอสมควรแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนก็กำลังตกพร้อมครับ ก็สิขอลาพี่ลาน้องไว้ ณ ตอนนี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าว่ากัน เจอกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ